มีใครกำลังคิดแบบนี้ไหมคะ เฮ้อชีวิตฉันน่าเบื่อจังเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นไปทำงานอีกแล้ว เฮ้อชีวิตฉันน่าเบื่อจังเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นไปเรียนอีกแล้ว ใครที่ตอนนี้กำลังคิดแบบนี้อยู่นะคะ พิวจะบอกว่าชีวิตของเราอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องน่าเบื่อเสมอไป คือบางครั้งอะเราตื่นมากินข้าวอาบน้ำแปรงฟัน แล้วก็ไปทำงาน คือทุกอย่างมัน routine ไปหมด คือมันเป็นกิจกรรมเดิมๆที่เราทำซ้ำๆในทุกๆวัน จนเรารู้สึกว่ามันอะน่าเบื่อ แต่การที่เรา romanticize ชีวิตอะมันก็คือการที่เราทำให้วันธรรมดาที่มันน่าเบื่อน่าเบื่อ เป็นวันที่พิเศษ เป็นวันที่มีความหมาย เป็นวันที่มีความสุขมากขึ้น ยิ่งเรามองเห็นสิ่งเล็กๆ ยิ่งเรามองเห็นความสวยงามในความธรรมดา มันจะทำให้เราอะมีความสุขกับตัวเองได้ง่ายมากๆ มันจะทำให้สมองของเราอะจดจำว่าชีวิตของเราน่ารักเสมอ แม้ในวันที่เรารู้สึกแย่ที่สุด แต่เราก็ยังสามารถมองเห็นข้อดีในวันนั้นๆของเราได้ วันนี้นะคะพิวก็เลยจะมาแชร์ เจ็ด วิธีที่จะทำให้วันธรรมดาของทุกคนกลายเป็นวันที่พิเศษขึ้นมาได้ โดยที่เราไม่ต้องรอแฟน ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องรอวันหยุด แต่ว่าเราสามารถทำให้วันนั้นๆ กลายเป็นวันที่มีความหมายได้ค่ะ อย่างแรกเลยคือการ slow down หรือว่าการไม่รีบ คือจริงๆมันไม่ได้ยากเลยทุกคน คือแค่เราใช้ชีวิตแบบช้าลงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อะ แค่เนี้ยมันก็รู้สึกว่าช้าลงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้ามาแล้วก็ค่อยๆทำกิจวัตรตอนเช้าทำ morning routine ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ใช่ตื่นมาแล้วก็โอ้โห ตื่นปุ๊บอาบน้ำปั๊บออกจากบ้านปุ๊บไปทำงานปั๊บ คือแบบ อันนี้คือมันรีบเกินอะคือพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะทำให้เราอะเครียดตั้งแต่เช้าเลย เพราะเรารู้สึกว่าเราจะไปทำงานสาย แต่ถ้าเราแค่รู้จัก slow down คือแค่เราตื่นเช้าขึ้นสัก สามสิบ นาที ตื่นเช้าขึ้นสักหนึ่งชั่วโมงเนี้ย มันจะทำให้ตอนเช้าของเราอะเป็นช่วงเวลาที่เราอะได้อยู่กับตัวเอง แล้วเราก็ไม่รีบ แล้วพอเราไม่รีบ เราก็ไม่เครียด มันก็จะทำให้เราอะสามารถใช้ชีวิตในวันนั้นๆได้ โดยที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุข คือเริ่มต้นวันมาก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้ว พิวมั่นใจว่าทุกคนเคยมีโมเมนต์ที่ทุกคนรู้สึกว่าทุกคนค่อยๆทำอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชงกาแฟ อาบน้ำ อ่านหนังสือ หรือว่าไปทำงานแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะ พิวมั่นใจว่าวันนั้นนะทุกคนจะมีความสุขมากๆ พอทุกครั้งที่เรา slow down หรือว่าทำอะไรช้าลงอะ สมองของเราอะมันจะเข้าสู่โหมดปลอดภัย แล้วโหมดเนี้ยมันจะทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือว่าฮอร์โมนความเครียดในร่างกายของเราอะลดลง อย่างที่สองคือการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ คือข้อเนี้ยพิวชอบมากๆ แล้วพิวรู้สึกว่าในชีวิตประจำวันของเราอะเราใช้เวลาอยู่แต่ในห้องแอร์ เราใช้เวลาอยู่แต่ในตึก เราใช้เวลาอยู่แต่ในบ้าน จนเราแทบจะไม่ได้ไปโดนแดด หรือว่าไปเดินบนพื้นหญ้า หรือว่าไปเดินสวน หรือว่าไปสูดออกซิเจนข้างนอกเลยอะทุกวันเนี้ยพิวก็พยายามนะอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง พิวจะพยายามไปเดินสวนข้างนอก คือไม่ว่าจะเป็นสวนหน้าบ้าน หรือว่าจะเป็นสวนที่ไหนก็แล้วแต่อะคือพิวรู้สึกว่ามันให้ feeling แล้วก็ energy พลังบวกกับเรามากๆอะเพราะธรรมชาติมันคือ Palette เดียวในโลกเลยมั้งที่ทุกคนน่าจะมองตรงกันว่ามันคือความสวยงามอะแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าโอเคไม่สามารถไปเดินสวนได้ ไม่สามารถไปใช้เวลาในธรรมชาติได้จริงๆแบบงานติดพันหรืออะไรก็แล้วแต่ พิวก็อยากให้ทุกคนอะแค่ลองตื่นเช้ามาแล้วก็ไปยืนริมระเบียง มองท้องฟ้า สูดอากาศ แค่นี้เราก็ได้รับวิตามินจากแสงแดดแล้วเราก็รู้สึกดีแล้วในวันนั้นๆ อย่างที่สามคือการทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวในเมืองของตัวเอง คือบางครั้งอะเราอยู่ในเมืองของเรามากเกินไปจนเรารู้สึกว่าเราเบื่อ คือมันแทบจะไม่มีอะไรที่เราอยากจะดู อยากจะเห็นหรืออยากจะสำรวจอะไรแล้ว แต่ถ้าทุกคนลองเปลี่ยนมุมมองอะเอาเป็นว่าโอเค ฉันเพิ่งเคยมากรุงเทพครั้งแรกอย่างเงี้ย ฉันจะทำอะไรบ้าง คืออันเนี้ยมันเหมือนให้มุมมองใหม่ๆกับเราว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวอะเราจะอยากทำอะไรในเมืองของเราบ้าง มันทำให้ชีวิตเราอะสนุกมากทุกคน มันเหมือนเราได้ไปเที่ยว แต่ว่าเราไม่ได้ไปไหนไกลเลย ก็คือเราอยู่แค่ในเมืองของตัวเอง คือบางครั้งเราอาจจะแค่ไปคาเฟ่ใหม่ที่เปิดใกล้บ้านเรา หรือว่าไปเดินซอยข้างๆที่เราไม่เคยเดินอย่างเงี้ย คือพิวชอบส่วนตัวพิวชอบสิ่งนี้มากนะคะ มันทำให้พิวรู้สึกว่าเฮ้ยแบบบางทีพิวไปเดินบางที่ที่พิวไม่เคยไปพิวก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันมีสิ่งนี้อยู่ในกรุงเทพด้วยหรอ คือทำไมพิวไม่เคยมาเดินตรงนี้เลย แล้วมันทำให้พิวรู้สึกว้าวอะคือมันเป็นความว้าวในทุกๆครั้งที่พิวสำรวจเมืองที่พิวอยู่ แล้วมันรู้สึกแบบรู้สึกดีอะมันรู้สึกดีแล้วมันก็รู้สึกสนุกมากๆ อย่างที่สี่นะคะ คือการใช้จานหรือว่าใช้แก้วที่น่ารัก คืออันเนี้ยพิวมีความสุขมากทุกเช้าที่เวลาพิวนั่งทำมัทฉะหรือว่าทำอาหารให้ตัวเองกินอย่างเงี้ย ทุกคนจานที่พิวใช้หรือว่าพวกเครื่องมัทฉะหรือว่าแก้วที่พิวใช้อ่ะ คือมันเพิ่มความสุขให้พิวแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันฟินมาก คือเหมือนเวลาเราจับแก้วน่ารักน่ารักใช้จานใช้ช้อนใช้อะไรน่ารักน่ารักมันแบบ คือแค่นี้มันก็มีความสุขแล้วอะพิวมั่นใจว่าหลายๆคนเป็นที่บางครั้งเราแบบชงมัทฉะหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราใช้แก้วกระเบื้องที่เราชอบ หรือว่าใช้ ที่ชงมัทฉะเซตที่เราชอบ คือเราจะรู้สึกว่ามันมันคือความน่ารักของชีวิตอะคือพิวรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ แล้วมันก็ทำง่ายอะเออ มันแค่แบบใช้จานใช้ช้อนที่เราชอบแค่นั้นเอง คือพวกจานพวกช้อนพวกเนี้ยพิวไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่ภาชนะนะ แต่พิวมองว่ามันเป็นเหมือนอะไรบางอย่างที่ทำให้พิวรู้สึกว่ามื้อเนี้ยมันพิเศษ มัทฉะแก้วเนี้ยมันพิเศษสำหรับพิว แล้วพิวรู้สึกว่ามันคือความสุขอะอย่างที่ห้านะคะ คือการสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นในห้องของเรา คือทุกคนอาจจะแบบว่าจัดมุมเล็กๆในห้องของตัวเองนะคะ เป็นมุมอ่านหนังสือจุดเทียนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เราอะรู้สึกว่ามันผ่อนคลาย อาจจะเปิดไฟ warm light ข้างเตียง หรือว่าอาจจะจุดเทียนในกลิ่นที่เราชอบ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นดอกไม้ กลิ่นลาเวนเดอร์ กลิ่นกุหลาบ หรืออาจจะเปิดเพลงสปาตอนที่เราอาบน้ำอย่างเงี้ย พิวรู้สึกว่าทุกอย่างอะมันสามารถออกแบบได้หมดเลยตามความชอบของเรา มันก็คือสิ่งเล็กๆที่เราสามารถเพิ่มเข้าไปใน morning routine หรือว่าเพิ่มเข้าไปใน night routine ของเราได้ ให้เรารู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกได้อยู่กับตัวเอง แล้วการที่บรรยากาศมันมีความน่าอยู่ มันมีความ cozy อะ พิวรู้สึกว่าร่างกายของพิวอะผ่อนคลายมากๆ คือทุกครั้งก่อนนอนอะพิวจะจุดเทียน แล้วก็อ่านหนังสือ แล้วก็เปิดเพลงตลอด คือพิวชอบมากๆ คือมันเป็น combo ที่พิวรู้สึกว่ามันดีอะ มันเป็น combo ที่พิวรู้สึกว่าโอเคทำงานหนักมาทั้งวันแล้วอะ at the end of the day พิวก็อยากพักผ่อนจริงๆ แล้วอันเนี้ยก็คือ เป็น combo ที่พิวชอบทำตอนก่อนนอนนะคะ อย่างที่ หก คือ gratitude หรือว่าเขียนขอบคุณ ทุกวันนี้ก่อนนอนนะคะ พิวก็จะเขียนขอบคุณอย่างน้อย สาม อย่าง หรือถ้าคิดไม่ออกเลยก็อาจจะแค่อย่างเดียวก็ได้ขอบคุณที่วันนี้แดดออก ขอบคุณที่วันนี้ฝนไม่ตก ขอบคุณที่วันนี้ได้กินของอร่อยๆ คือมันจะเป็นขอบคุณอะไรก็ได้ ซึ่งสิ่งเนี้ยมันจะทำให้เราอะสามารถมองเห็นสิ่งดีๆในวันนั้นๆได้ เพราะว่าบางครั้งเราชอบมองข้ามสิ่งดีๆ แต่เราชอบไปโฟกัสกับสิ่งที่มันไม่ดีในวันนั้นๆ การที่เราเขียนขอบคุณในแต่ละวันอะมันจะทำให้ชีวิตของเราอะรู้สึกว่ามันเป็นวันที่ดี คือไม่ว่าวันนั้นอะมันจะเป็นวันที่แย่ขนาดไหนสำหรับพิวอะแต่ถ้าเกิดก่อนนอนอะพิวได้มีเวลามานั่งเขียนขอบคุณอะพิวจะรู้สึกว่า พิวรู้สึกขอบคุณอะว่าแบบเอออย่างน้อยในวันแย่ๆมันก็ยังมีสิ่งดีๆ คือมันแค่คำนี้เลยที่พิวรู้สึกใน moment นั้นที่พิวเขียนขอบคุณออกมา คือมันทำให้พิวรู้สึกปล่อยวางจากทุกปัญหาในวันนั้นๆมากๆ แล้วก็รู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่มันเป็น แล้วก็มาโฟกัสกับสิ่งที่ทำให้พิวมีความสุขในวันนั้นๆแทน อย่างที่เจ็ดอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือการซื้อของขวัญให้ตัวเอง หรือว่าซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง คือบางครั้งอะเราอะรอที่จะได้ดอกไม้จากคนอื่น แต่เราลืมอะไรไปหรือเปล่า ว่าเราก็สามารถซื้อดอกไม้ให้ตัวเองได้เหมือนกัน คือพิวอะมีความสุขมากตอนนั้นอะพิวเรียนจบแล้วพิวก็ซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง แล้วพิวก็มีความสุขมาก คือพิวไม่ได้มารอให้คนอื่นซื้อดอกไม้ให้พิว แต่พิวรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่พิวอยากจะทำให้ตัวเองอะคือเป็นเป็นสิ่งที่พิวอยากจะซื้อให้ตัวเอง เพราะพิวรู้สึกว่าพิวสมควรได้รับดอกไม้จากตัวเอง แค่นั้นเลย คือไม่ได้มีเหตุผลอะไรไปมากมายกว่านี้เลย คือบางครั้งพิวไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ย แล้วพิวเห็นเขามีดอกไม้ขายใช่ปะพิวก็ซื้อแล้วก็มาวางที่ห้อง คือเราเห็นเราก็ซื้อ เราชอบเราก็ซื้อ พิวรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องรอให้มันเป็นวันพิเศษหรือวันอะไรเลย แต่คือเราสามารถทำให้ทุกวันในชีวิตของเราอ่ะมันเป็นวันพิเศษได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ชอบดอกไม้เราอาจจะซื้ออย่างอื่นให้ตัวเองก็ได้ ซื้อหนังสือห่อให้มันสวยงามแล้วก็ให้ตัวเองก็ได้ คือพิวรู้สึกว่ามันเป็นอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันคือของขวัญชิ้นเล็กๆ ที่เราได้รับในวันนั้นๆ แล้วมันก็มีความหมายกับตัวเรา คือเราอาจจะแค่ไปร้านหนังสือแล้วเราก็เจอหนังสือเล่มนึงที่เราอยากจะอ่านมานานมากๆแล้ว เราก็แค่ซื้อหนังสือเล่มนั้น แล้วเราก็ให้เขาห่อให้เหมือนของขวัญอย่างเงี้ยแล้วเราก็ให้กับตัวเอง อาจจะเขียนการ์ดด้วยก็ได้ คือพิวรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะ เวลาที่เราได้รับของขวัญจากตัวเองอะมันเหมือนเราแค่รู้ว่าเราสมควรได้รับสิ่งเนี้ย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรอสิ่งเนี้ยจากคนอื่น แต่เราสามารถให้ตัวเองได้เลย คือประโยชน์ของการ romanticize ชีวิตอะหรือว่าการเติมสีสันให้ชีวิตอะคือมันมีเยอะมากๆทุกคน คือมันช่วยเพิ่มฮอร์โมนแห่งความสุขให้กับเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเซโรโทนิน ไม่ว่าจะเป็นออกซิโทซิน หรือว่าจะเป็นโดพามีน คือทั้งหมดเนี้ยมันคือฮอร์โมนแห่งความสุขหมดเลย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอะมี control ในชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบรรยากาศ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของขวัญให้ตัวเอง หรือว่าแค่ใช้เวลาในธรรมชาติอะมันเหมือนมันเป็นสิ่งที่เราสามารถ control ได้ มันเหมือนมันคือสิ่งที่เราเลือกที่จะทำเพื่อตัวเองในวันนั้นๆ แล้วมันจะทำให้เราอะเริ่มมองชีวิตที่แสนน่าเบื่อของเรา กลายเป็นชีวิตที่มีกิมมิค กลายเป็นชีวิตที่สวยงามมากขึ้น เราไม่ได้จำเป็นจะต้องรอให้คนอื่นมาทำอะไรให้เรา หรือว่าเราจะต้องรอให้ตัวเองบรรลุเป้าหมายอะไรบางอย่าง แต่เราสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ในทุกๆวัน แล้วสิ่งเนี้ยมันก็ทำให้เราอะมีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ มากกว่าไปใฝ่หาความสมบูรณ์แบบในสิ่งที่มันอาจจะไม่มีทางเป็นไปได้ พิวเชื่อว่าชีวิตของทุกคนนะมันไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่ทุกคนคิดอย่างแน่นอน แต่มันเป็นเพราะบางครั้งอะเราลืม detail เล็กๆเหล่าเนี้ยที่มันสามารถสร้างความสุขให้กับเราได้ คือเราไปโฟกัสกับโลกภายนอก คือเราไปโฟกัสกับอย่างอื่น จนทำให้เราลืมที่จะโฟกัสกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันสามารถทำให้เรามีความสุขได้ในแต่ละวัน ก่อนจบคลิปนี้เหมือนเดิม พิวก็มีการบ้านให้ทุกคนทำ อย่างแรกเลยให้ทุกคนเขียนขอบคุณ สาม อย่างในวันนี้ว่าวันนี้ทุกคนมีความสุขกับอะไรบ้าง วันนี้มีอะไรที่ทำให้ทุกคนได้ยิ้มบ้าง ลองเขียนออกมาแค่ สาม อย่างก็พอค่ะ อย่างที่สองคือการใช้เวลาในธรรมชาติมากขึ้น อาจจะไปเดินเล่นที่สวนหรือว่าตื่นมาแล้วก็ออกไปยืนที่ระเบียง ยืนมองท้องฟ้า ดื่มด่ำบรรยากาศแค่นี้ก็ได้ อย่างที่สามให้ทุกคนลองนึกดูว่าถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์เนี่ยทุกคนมีเวลาว่าง ทุกคนอยากจะไปเที่ยวที่ไหนในเมืองของตัวเองบ้าง ไม่ว่าจะไปสวนสัตว์หรือว่าจะไปคาเฟ่ที่ชอบไปถ่ายรูป ให้ทุกคนลอง plan ออกมานะคะ แล้วก็อย่าลืมทำจริงๆนะ พิวมั่นใจว่าทุกคนจะได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆในเมืองของตัวเองที่บางครั้งทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็ได้ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตรงนี้ แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้พิวมากๆนะคะ พิวเชื่อว่าทุกคนนะสามารถเพิ่มกิมมิคให้กับชีวิตของตัวเอง แล้วก็สามารถมีความสุขได้ในทุกๆวันอย่างแน่นอนค่ะ ใครเลือกข้อไหนไปทำก็สามารถคอมเมนต์บอกพิวได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย